ฟื้นฟูจนกลับสู่สภาพที่ดีที่สุด ชีเฟิงกระดิกนิ้วเปิดหน้าแค่ ยี่สิบ ก็พอ เพื่อให้ร่างยืดหยุ่นแบบรู้สึกได้ แล้วเทแต้มที่เหลือลง Strength เพื่อรับมือบอสได้ง่ายขึ้น ตอนนี้เขามีเกราะบรอนซ์สามชิ้น แหวนโลหะลึกลับ และอาวุธเวทมนต์หนึ่งเล่ม ค่าสถานะถึงเกณฑ์ที่ต้องการ ตัวละครเย่เฟิงยีบนักดาบ เลเวล สอง เอช พี ห้าร้อยยี่สิบ โจมตี สิบห้า ความเร็วเคลื่อนที่ สิบสาม ค่าสถาน สอง สกิล หนึ่ง Killing Feast จะเมินค่า aggro แล้วไล่ฟันผู้เล่นใกล้สุดแบบสุ่ม แบล็กกี้กับโลลี่ระวังตำแหน่งให้ดี อีกสกิลคือ Death Claws โคล่าก่อนมันใช้ให้ถอยห่าง โลลี่รูปแบบโจมตีซ้ำ ชีเฟิงแจกแจงกระชับ พี่เฟิง มีอะไรต้องระวังอีกไหมคะ จริง ๆ รายละเอียดเยอะนะ แต่ถึงเวลาข้าจะสั่งเอง โคล่าเริ่มดึง เป้าหมายคือหลบให้มาก Healer